สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับพระเพียวนะจ๊ะ เราอยู่กันกับลองเล่น ก็แน่นอนค่ะว่าเพียวเนี่ยก็มีเกมนะคะ มาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกัน หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเกมนี้ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าหูเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกม RPG ที่อยู่ในระดับตำนานเลยเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนเลยเพียวจำได้ว่าเพียวเคยเล่นอ่ะ เป็นเกม RPG เกมแรกๆที่เพียวเล่นเลยนะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับลูน่านะคะ แต่วันนี้เนี่ยเป็น Luna M ทุกคนก็เป็นเวอร์ชั่นของมือถือนะคะ บอกเลยว่าน่าเล่นมาก แล้วก็ภาพข้างในเนี่ยสวยมากทุกคน เดี๋ยวเพียวจะพาทุกคนไปดูหน้าเกมกันนะจ๊ะ ณ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะคะ แค่ search คำว่า Luna M นะ ก็ขึ้นมาเลย มีให้เล่นทั้งใน Android แล้วก็ iOS นะคะ ลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะจ๊ะ อ่ะ โอเคทุกคน อันนี้เดี๋ยวเพียวลองเข้าไปเล่นให้ทุกคนดูตั้งแต่แรกเลยนะ อันนี้คือเข้ามาถึงก็จะมีแบบว่าเลือกฮีโร่เลือกตัวละครอย่างนี้ใช่ไหมเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็แบบอาจจะโหลดมาเล่นแล้วนะ เรามาดูกันว่าเฮ้ยพอเป็นเวอร์ชันมือถือเราจะว้าวขนาดไหนนะคะ คือแบบแต่ละตัวละครน่ะทุกคนอาชีพของเขาก็จะต่างกัน เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าน้องได้นะคะผม จริงๆนักหนูอะเพียวชอบนะ แต่ว่าเพียวก็อยากได้ตัวที่มันแบบว่า น่ารักน่ารัก อุ๊ย เท่อะ หูเท่จัดเลยทุกคน เนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายอยู่ข้างล่างนะทุกคนเนี่ย Dark Elf แบบ Wizard อะไรอย่างเงี้ย หรือ Warlock เฮ้ย Warlock เท่ว่ะ เพียวชอบ Warlock นะ นี่เปลี่ยนแบบเสื้อผ้าน้องได้ costume น้องได้ อุ๊ย ชุดนี้เท่ เท่จัดเลย เอานี้แหละ เท่จัด เนี่ยนี่ก็ให้ตั้งชื่อนะ เป็นชื่อพระเพียวแล้วกันนะ อ้าว มีคนใช้ชื่อนี้แล้ว พระเพียว TIG แล้วกัน โอ้ มือลั่น มือลั่น นี่เราตั้งชื่อตัวละครทุกคน โอเค เหมือนเพียวลืมเปิดเสียงเกม เพิ่มเสียงนิดนึง อ่ะ สตาร์ทเกมเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนแบบไปดูกัน เราโหลดสักครู่ เราโหลดสักครู่ นี่ก็จะมีแบบว่าพูด story ด้วยเกริ่นนำ ทำภาพมาสวยใช้ได้เลยนะทุกคน
놈들이 길을 막고 있어요.
สำหรับใครที่บอกว่า เฮ้ย story จะนานหรือเปล่ากด skip ได้นะ มี skip อยู่ข้างบนเห็นไหม แล้วแต่ว่าจะดูหรือจะ skip นะอันนี้เพียวขอดูก่อน มีซับไทยให้นะคะผม เพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นขึ้นเยอะเลย
뒤를 따 라가도 록.
คือ RPG มันเป็นเกมทำ
뒤는 우리가 맡을 테니.
quest ด้วยทุกคน พอเราบอกว่ารู้แล้วเข้าใจ quest อะไรพวกนี้มันก็จะเล่นง่ายขึ้น
봉인 제어술사
นี่
개방.
เราเป็นแบบ summoner เว้ย เราสามารถแบบ summon แบบตัวมาช่วยเราตีได้ โอ้ตายช้ามาก ตีมันโอ้โห แต่ summon ทีก็อยู่ได้นานนะ เลือดน้องแทบไม่ลดเลย เฮ้ย ไม่จบอีกเหรอ ยังมีอีก ซ้อนอยู่อุ้ยเหลืออีก2ตัวเลยเหรอ หมดแล้วปะ
저기다!
เออหมดแล้ว
저쪽에 사 람들이 있다!이쪽이 요.
จริงๆเกมอย่างเงี้ยเล่นเป็นปาร์ตี้อาจจะสนุก
어서 타 요!
แบบไปลงตี้กับเพื่อนล่าบอสกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยลงดันกับเพื่อน
자네가 마지막 생존자인가? 어서 출발하지.
ขออนุญาต skip ตรงนี้ไปนะครับ
알케르 항 구로!
เดี๋ยวจะไม่ได้ทันได้ดูแบบพวกฟังก์ชันต่างๆในเกม อันนี้เป็นแบบว่าพวกช่องเก็บของ คือเขาก็ให้เราเข้ามาดูนี้ คืออันเนี้ยเขาจะอธิบายฟังก์ชันแต่ละตัวเลยนะ ตั้งแต่เริ่มเกมว่า เออ อันนี้อะไร อันนี้นี่ มีเมนูต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการต่อสู้ เช่น ต่อสู้ dungeon นะ PVP อะไรพวกนี้ใช่ไหม นี่ช่องเก็บของร้านค้า เมนูนะ พวกแจ้งเตือนกิจกรรม หมายเหตุจดหมาย อะไรอย่างงี้ แสดงสถานะออนไลน์นะ ที่อยู่ของเพื่อนนะคะ อันนี้เป็น map นะจ๊ะ เมนูปาร์ตี้นะ สามารถชวนเพื่อนเล่นได้นะครับผม อันนี้เป็นแบบเมนูช่องแชทเอาไว้อ่านแชทนะครับผม อันนี้แสดงอาชีพตัวละครและเลเวลและ HP ปุ่มระดับความเหนื่อยเว้ยทุกคน โหมีปุ่มระดับความเหนื่อยด้วยนะ ปุ่มระดับความเหนื่อยสู้สะสม อ๋อ มันจะได้ EP น้อยลง อุ้ยได้อย่างนี้ด้วยเหรอ ฟังก์ชันค่อนข้างแบบจะเยอะแล้วก็หลากหลาย อันนี้เป็นแบบพวก quest นะครับผม อ๋อ นี่ขึ้นพาหนะทันที อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกระบบ auto ต่างๆนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ก็แบบเอาไว้แบบ summon skill นี้ถูกใช้อัตโนมัติ ถ้าเรากดทิ้งไว้คือน้องมันจะหมุนเรื่อยๆอะ ถึงเวลาน้องจะเรียกใช้อัตโนมัติ อันนี้เหมือนกันแบบพวกยาพวกอะไรพวกนี้ให้ heal auto ไปเลย อ่ะ โอเคทุกคน โอ้ยนี่ก็จะเป็นแบบว่า login รายวันอะไรอย่างนี้ เออแบบพวกกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเขามีเยอะนะ เออแบบมีเยอะเลย
안녕 하세요. 그렇니.
루나님, 마을 안에
วิ่งไปค่ะ เออเกมเขาแบบปุกปิกน่ารักมากเลยอะ
근무 중 이상 무.
ทำมันน่ารักเลยแหละ
고대 병기 소환.
อ๋อ นี่ summon ไปตี โอ้โห ตีทีเดียวก็ตายละ ได้ โห ได้ mana มาเพียบ น้องน่ารักอ่ะ น้องแบบ คอยวิ่งตามเราอ่ะ
아직 신입이
거기 무슨 일이야?
잘 됐어요.
ไปจ้ะ
어?
เหมือนช่วงต้นๆเนี่ยเขาจะแบบเป็นวิ่ง quest ทำ
뭐?
quest อยู่ ทุกคนสังเกตป้า skill เพียวยังไม่ปลดล็อกสักอันเลย มี skill แค่อันเดียวนะ อันนี้จะเป็นเหมือนหน้าเมนูรวมทุกคนก็จะมีแบบ character costume skill นะ
정지 신원 을 밝히십시오.
มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคน แล้วก็มีสัตว์ขี่นะคะ มีระบบ quest นะ มี craft ของนะ อันนี้เพียวไม่แน่ใจเว้ย อุ๊ย อันนี้น่าจะเราบอกว่าตีบวก ตีหินอะตีแร่อะ กดรับของก่อน ยังไม่หมด ยังไม่หมด มี collection มี market นะคะ แล้วก็มี mission
오,
แล้วก็มี achievement มีระบบกิลด์แล้วก็มีระบบ
진짜 맥이잖 아. 꾀 하는
ranking โหจัดว่าครบนะ ครบสูตรอะ มีแบบครบเลย
어 라? 누구 시 죠? 바쁘다니까요.
เป็นเกมแนวนี้จะเป็นเกมแนวแบบเล่นยาวทุกคนเล่นแล้วเพลินเล่นแล้วแบบ รู้ตัวอีกทีก็แบบผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขามีระบบ auto ให้นี่ไงเราใส่ skill เพิ่มได้แต่ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ อ่ะ up น้องไปแล้วกันน้องจะได้แบบตีแรงขึ้น
고 맙. 보기보 다 좋은 것.
ช่วงแรกๆนะ quest จะง่ายหาเงินง่ายอะไรง่ายนะหลังๆมาบอกเลย น้ำตาไหลเลย เฮ้ยเราเริ่มตีแบบทีเดียวไม่ตายเว้ย
그만해!
ทำ quest ด้วยความไวนะครับ
약 이거 아주 곤란하게 되고 요즘 이 곳 알 케르 평원 의 당장은 확실한 저기 있 는 거
นี่แกะสีชมพู สักขี่แน่ๆเลย นี่ขี่น้อง เรียบร้อย หูช่วงต้นๆเกมอะ quest จะแบบค่อนข้างที่จะง่ายนะ ยังไม่ตึงยังไม่ตึงแบบ relax relax อยู่
조건 이 이거 아주 곤란하게 되었군 그래.
แต่จริงๆ RPG มันเป็นเกมเล่นเรื่อยๆ เป็นเกมฟาร์มเวลฟาร์มของทุกคน พอของเยอะอะไรเยอะทีนี้ก็ easy ละ ดูดิ เป็นไง mission complete จริงๆอะนอกจาก quest หลักแล้วเนี่ยมี quest รองด้วยนะ คืออันข้างล่างเห็นปะ sub quest อะ
자네처럼 싸우는 자들은 좀 찾아봐주면 좋.
ชอบความแบบว่ามีภาษาไทยอะ ถ้าใครแบบว่าเป็นสายแบบเสพเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย ค่อยๆอ่านค่อยๆดูเนื้อเรื่องเข้าไปก็ได้นะทุกคน อ๋อ นี่เขาจะอธิบาย คือแบบฟังก์ชันหรือเมนูไหนที่เรายังไม่เคยกดเข้าไปดูหรือกดการเป็นการกดเข้าไปดูครั้งแรกอะทุกคน เขาอะจะเขาเรียกว่าอะไรอะเออจะสอนจะอธิบายเราตลอดเลยนะว่าเอออันนี้คืออะไรนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งข้อดีเลย
나 참 그만 좀 두리벙 거려 요.
มันทำให้เราอะเข้าใจได้ง่ายและไวขึ้น ริตะไปสู้แน่เลย
오 랜 만이구나. 하게 되었군 그래.
나 작업 할 때는 정 말
เก็บเงินทีละ300 300
고맙구 나.
แต่ช่วงต้นเกมยังใช้เงินไม่เยอะอะมันอาจจะไปใช้เยอะแบบช่วงท้ายๆเกม
피해가 더 커지기 전에 이복의 자네. 하지만 당
봉인 제어 실시 개방.
อ่า สามต้องหาสามชิ้น อ๋อ ต้องฆ่าไม่ใช่หาสามชิ้นฆ่าสามตัว แต่แบบมอนเราตีเบาจังเลยอะตี damage 60เอง
역시
แต่ก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งแหละ แต่เราแค่รู้สึกว่าน้องน่าจะตีแรงกว่านี้
이 지도를 기
แล้วก็อัพเวลน้องมาแล้วนะ ร้อย quest แบบเหมือนเก็บของ
혹 시
เฮ้ย quest หลังๆได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
이 필 공 연히 시간만 써야 하는 문제가 생겨요.
ต้องตีตัวนี้สามตัว King Slum คือแบบมันไม่ตีมอนที่เรา summon มาเลยอ่ะ คือปีศาจตัวไหนก็ตามคือแบบจะวิ่งเข้าหาเราก่อนเลย
쉽 게 처 리.
우리 공격!
필멸자 의 삶.
อ๋อ
너희들 상대는 이거야.
เวลซียังไม่มี skill แบบเพิ่มเติมเข้ามาเลยอะนี่ไง เอาอะไรดีวะ max HP แล้วกัน HP ก่อน เต็ม max แล้ว นี่อีกอันเป็น skill แบบเอาไว้วิ่งหนีวิ่งไวอะไรเงี้ย
이 런 공연히 시간만 써 야 하는 문제가 생겨요.
เออทุกคนเวลาแบบทำ quest ไปสักพักอ่ะหมั่นกดเข้ามาดูตรงนี้นะมีอะไรติ๊กแดงๆเนี่ยเออบางทีเราต้องแบบเอามาส่งเอามาใส่นะนี่น้องอัปเกรดได้ เออน้องไม่ธรรมดา โอ้นี่ใส่น้องไว้เฉยๆ
보다시피 이곳이
เก็บเงินทีละ500 500 500โอ้เราเอา วิ่งได้นี่ไง แต่วิ่งเราเอาไว้ตรงนี้เหรอ
그 누구도 함부로 길을 나서
ได้แหละ ได้อยู่ กดรับของ กดรับของ ทั้งหมดไปเลยจ้า แต่จริงๆตอนนี้รับแบนอยู่
제 가방 좀. 아,안 돼!
เก็บเล็กผสมน้อยมากอะ
이봐, 진.
봉인 제어술씨 개방. 이제부터 나의 시간이야.
เราต้องตีคิวฟาร์มกันเนี่ย5ตัว เหมือนตอนหลังๆอะทุกคน ตอนแรกมันจะตีแบบตัวเดียวผ่าน quest ใช่ป่ะ สักพักก็แบบ3ตัวผ่าน quest 5ตัวผ่าน quest 10ตัว 20ตัว 30ตัว คือมันอะ
이제부터 나의 시간 이야.
quest มันจะดุขึ้นเรื่อยๆเลยนะเว้ยทุกคน เราลองแล้ว
감사합니다.
เรียบร้อย
역시 끝내버리자.
วิ่งเขาวิ่ง เนี่ย skill มาให้ up ตลอดเลย
이제부터 나의 시간이야.
자,
โอ้เป็น skill ว่ามันจะวิ่งแบบไวขึ้นอะไรขึ้น
얼른 끝 내버리 자. 자, 자, 얼른 끝내버리자.
ก็เล่นเพลินๆดีนะ เออเป็นเกมแบบเล่นเพลินๆเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไงค่าความหนงความเหนื่อย ข้างบนอ่ะเห็นปะขีดกลมๆ ลูกกลมๆ สีเหลืองกับสีเขียวอ่ะ ด้านมุมซ้าย ข้างๆแผนที่
자, 나 참.
또 뵙네요.
무슨 일이야?
อ๋อ โอเคเรียบร้อย มาไวไปไวเคมไวนะ นี่ก็กลับมาสวยงาม
우리 블루랜드는 파괴신에 맞서 정말 힘겹게 평화를 되찾았어요. 지금의 평화는 여러 사람들의
ขออนุญาตข้ามนะครับ female จ้า อุ๊ย อุ๊ย ไม่กล้าบอกเลย ไทยนั่นแหละ อุ๊ย บอกจังหวัดด้วย เอากรุงเทพอยู่ไหนเนี่ย เอากรุงเทพ ไม่เอา ไม่เอา เรายังไม่ต้องการเใช่ น่ารักยืนยันตัวตน
블루랜드의 주민들과 함께
อันนี้เหมือนคนที่ยืนยันตัวตน
블루랜드의 평화를 지켜주세요. 이제 주민증도 있으니 어서 알케르 항구로 가보도록 하세요.
เรียบร้อย อาวุธมันมีแบบว่าพวกติดอาวุธนะ มันมี craft ได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้เวลาฟาร์มเว้ยทุกคน
알케르 항구는
ซึ่งตอนเนี้ยเพียงแบบเวลเพียงไม่ถึงไหนอ่ะ เพียงแบบอยาก up skill อื่นมากเลยอ่ะ พอยังไม่พออีก
들켰다.
바보야.
고대 병기 소환.
โอเค
계속거라.
โอ้ย โกเลมเราตีเบาเหลือเกิน น้องต้องหัดตีให้แรงกว่านี้นะน้องนะ
이제부터 나의 시간이야.
ตัวหนึ่งวะ ตัวหนึ่ง โอ้ถ้าโกเลมตีเข้าแรงๆนะ easy เลย นี่โกเลมตีเบาไป
이봐 요.
โอเค
괜찮아요?
ใครชนะ
우와, 이런 문제가 생기다니.
ได้ยามาแล้ว
이놈들이 항구를 엉망으로 헤집고다니.
<laughs> ได้ยา HP กับยามานามาโคตรเยอะเลยทุกคน achievement ก็แบบได้รับรัวๆเลยได้เงินมาเต็มเป๋าแล้วเนี่ย แต่เงินก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ มันใช้อัพทุกอย่างเลยอะ
어? 이런 문제가 생기다니. 이걸 아까 그놈들에게서
เราเริ่มได้ EXP มากขึ้นนะ เงินเยอะขึ้นเช่นกัน
너희들 상대는 이거다. 꼼짝 못하게 해주지.
เราต้องฆ่าตัวนี้อะ กิวก็ใช้ไปหมดแล้วด้วย มันเหมือนต้องอัพเป็น step step แบบพวกศัตรู
이제부터 나의 시간이야.
โหตีแทบไม่เข้าเลยว่ะ ตีธรรมดาเราตีแรงพอๆกับโกเลมตีเลยอ้าวมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย อ๋อเก็บ5ชิ้น ได้แล้วถุงมือใส่ถุงมือเลยจ้ะ
저기 오크들에게서도 약탈당하니 어쩌면 좋죠? 계속 거라.
โอ้โหเจ๊ลืมเวล7นะ ถึงจะมีโกเลมก็ใช่ว่าจะสู้ได้ทุกตัวเด้อ เฮ้ยแต่แบบพวกมอนเวลประมาณนี้ก็ถือว่ายังไม่แรงมาก
이제부터 나의 시간이야.
เลือดเรายังดีอยู่เลือดเรายังดีอยู่ ได้ของ พวกชุดพวกอาวุธแล้วก็ของต่างๆเนี่ยทุกคนบางทีมัน drop จากพวกมอนพวกนี้นะ
꼼짝 못하게 해주지.
แบบมอนมัน drop ของนะ ชิ้นนี้เราก็ผ่านด้วยเอ้ยรองเท้า
이놈들은 싸구려 부유소.
นี่ไงค่อยๆมาปลดตรงนี้โอ้ต้องฟาร์มอีก
뭐야? 안녕. 반가워, 친 구.
เราต้องไล่ฟาร์มเลยอะเออฟาร์มจริงจัง ทำ quest ฟาร์มหาเงินอะไรอย่างเงี้ย เอาอะไรดีวะ นี่แล้วกัน อึดๆหน่อย วิ่งมาไม่ได้เว้ย
기다리고 있었. 여기 항구 가 평 소에도 이 런 상 태.
หลายคนเราเชื่อว่าเล่นกันไปไกลแล้วนะเนี่ยเกมเนี้ย
이참 에
곤경의
จริงๆเดินใกล้นิดเดียวไม่ต้องเรียกแกะก็ได้ไหมอ่ะ
꼼짝 못하게 해주지.
ตัวเองจะหมดอายุแล้วว่ะ โอ้4ตัว แต่ยามานาเรามีเยอะจริงๆนะ คือแบบบางทีอะ
꼼짝 못하 게 해주지.
ตีมอนตัวเดียวได้ยามานามา100ขวดเนี่ย เออตัวเดียวตัวเดียว เออ ใส่แล้วน้องไม่เปลี่ยนชุดตามอ่ะ อยากให้น้องเปลี่ยนชุดตาม
나 참 바빠 죽겠는데 무슨 일이야?
어이쿠, 몬스터 군터가 뭐랬다고 항구에 이 곧 찾게 됐구만.
โอเค ขออีก quest หนึ่งขออีก quest หนึ่ง
꼼짝 못하게 해주지.
นี่คือแบบไปแจมเขาใช่ไหม โห10ตัวเนี่ยสังเกตไหม quest หลังๆอ่ะเขาจะเริ่มให้แบบตีมอนเยอะขึ้นอะไรขึ้นตอนแรกอ่ะให้ตีแค่แบบ2-3ตัวต่อมาก็ตีแบบ4ตัว5ตัวตอนนี้10ตัวแล้วเด้อ
너희들 상대 는 이
ยาวๆอ่ะ เป็นเกมฟาร์มที่แท้ true เลยนะแต่ก็อย่างที่บอกมันเป็น
계속 거
RPG นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแบบไปรับ quest ส่ง quest นะกับพวก NPC ด้วย ตัวเราอยู่ไหนเรายังมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย เจ็บตัวแล้วอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ข้างๆโกเลมเราเนี่ยแหละ
계 속
ตายตายตัวนี้ไม่น่ารอดตัวสุดท้ายของเราหรือยังวะ ยังเราเพิ่งแบบฆ่าไปแค่4ตัวเองอะ
이제부터 나의 시간 이야.
เดี๋ยวให้จบ quest นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาในเกมกัน เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า โหตัวหลังๆแบบอึดมากอะตอนจำได้ตัวแรกๆอะยิงไปทีเดียวก็ร่วงกันแล้วอะ
이제부터 나의 시 간이야.
อันนี้ไม่ยอมร่วงเลยอะ โอ้
꼼짝 못하게 해주지.
แปะแล้วแปะแล้ว ต่อ เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะยาวนานเลยนะทุกคน ทุบจ้าทุบจ้าทำอีกจ้า
꼼 짝 못하 게 해주지.
เร็วเร็วตัวสุดท้ายสุดท้ายเออเรียบร้อยส่ง quest แล้ว มันก็จะเป็นแบบอย่างที่ทุกคนเนี่ยทุกคนเราจะต้องแบบคอยทำ quest ไปเรื่อยๆนะแล้วแบบเพียวส่วนตัวนะเพียวมองว่าภารกิจอ่ะมันจะยากขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าไปหาของอะไรอย่างเงี้ยมาอัปเกรดตัวเองมาตีบวกอาวุธเอยอะไรเอยอะไรอย่างงี้นะ
속이 다 시원하 군. 모든 것이 소중한 것. 둘러보 고 있는 중 인데
วิสายหลวมขออภัยทุกคน
항 구에 출몰한 그러게 말이요.
มาไหมคะมาไหมคะ
뭘 자 꾸 뒤져대 는 통에
แป๊บนึงนะ
이곳 알케르 항구에 서 뭔가를 찾고 있다.
มาละ นั่นแหละก็สำหรับใครที่อยากลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นนะคะก็สามารถดาวน์โหลดเลยได้เลยทั้งใน Google Play Store แล้วก็ Apple Store นะคะแล้วก็สามารถ
우 연이 라기에는 너무 대놓고 두 리번 거리는 군.
ติดตามแบบพวกกิจกรรมต่างๆนะได้ที่แฟนเพจนะของ Luna Moon Mobile นะก็ Luna M อย่างนี้เนาะ Luna Moon
설마 나를 찾 아온 건가? 뭐 좋다. 이유는 천 천히 듣기로 하 고
Luna Mobile นะ Luna M นั่นแหละลองเข้าไปโหลดเล่นดูนะ
나도 마 침 일손 이 필요해서 말이야. 내가
จริงๆอะเหมาะกับแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นเป็นตี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะสนุก
고대 병기 소환.
ลองดูลองดูคือมันมีอะไรให้ทำเรื่อยๆเลยอ่ะมี
이제부터 나의 시간 이야.
quest ด้วยนะ quest แบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยทุกคนแล้วแบบเนี่ยพอทำเสร็จก็จะมีพวก up skill แล้วก็มีพวก achievement ต่างๆด้วยนะ นี่อัพมาแล้ว
악마 소환. 계속 가.
เราต้องหมั่นแบบอัปเดตตัวเองด้วยนะเดี๋ยวตอนหลังๆจะสู้ไม่ค่อยได้
나에겐
ก็ชิลๆไปนะคะอ่ะโอเคทุกคนก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่เพียวเนี่ยเอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันเนาะใครที่ชื่นชอบเกมแนวแบบ
위대한 사명이
RPG แบบเต็มรูปแบบอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองโหลดเล่นดูมีคนเล่นเยอะไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเข้าไปเล่นแล้วจะเหงาไหมไม่มีเพื่อนเล่นหรือเปล่าอย่างนี้บอกเลยว่าเกมนี้มีเพื่อนเล่นแน่นอนนะคะหลายๆคนเล่นอยู่นะลองเข้าไป โหลดเล่นกันดูได้นะพอมันอยู่ในมือถือแล้วมันแบบสะดวกสบายขึ้นเยอะอ่ะเราไม่ต้องแบบมานั่งเปิด PC เปิดคอมเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนเราก็เล่นได้นะเล่นได้ทั้งใน Android แล้วก็ iOS มีอยู่บน Store ไทยและก็มีภาษาไทยด้วยนะคะ อ่ะทุกคน อ่ะโอเคทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าเพียวจะเอาเกมอะไรนะคะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่น่าเล่นเนาะที่เพียวเนี่ยเอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันนะคะใครที่ชื่นชอบเกมแนว RPG แบบเต็มรูปแบบเลยเนี่ยก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันดูได้นะตอนนี้ก็ให้บริการแล้วนะคะใน Store ไทยมีทั้งใน Android แล้วก็ iOS นะคะสามารถโหลดเล่นได้เลยเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยในตัวเกมเนี่ยยังมีภาษาไทยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิ่ง quest ทำ quest หรืออะไรพวกนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยเราจะไม่เข้าใจ quest เขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้โอ้ยเข้าใจง่ายมากเลยทุกคนลองโหลดเล่นดูนะมีอะไรมากมายให้ทำในเกมอีกเยอะเลยค่ะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ยังไงเนี่ยพี่เพียวก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แวะเวียนกันเข้ามาดูนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าเพียวจะเอาเกมอะไรนะคะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกนะจ๊ะส่วนสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวคงต้องขอตัวแล้วก็ลาไปก่อนจ้าแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย